เปิดที่กรุงเทพค่ะ
ครับก็เอ่ออวยพรใช่ไหมครับ ก็ขอให้ JM Cosmetics นะครับประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มากมายมาช่วยเอ่อเป็น choice ให้ทุกคนได้เลือกใช้นะครับ
ได้เลยค่ะ แล้วก็คุณนนกุลค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านอยากจะติดตามสำหรับผลงานช่องทางต่าง ๆ แล้วก็เหมือนละครซีรีส์ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับเอ่อจริงๆ ตอนนี้นะครับ มันก็จะปลายปีแล้วเนาะจริงๆ เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อว่า Start It Up นะครับ แล้วก็เอ่อปลายเอ่อกลางปีหน้านะครับ จะมีซีรีส์เรื่อง Mouse นะครับผมเป็นรีเมคจากทางเกาหลีนะครับของ
ค่ะ
ทู ซี เจ ครับ
อ่าโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะไหนขอเสียงแฟนคลับคุณนนกุลอีกรอบหนึงได้
ขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะ คุณหมวยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณอุมาพรราชวิรุณกิจนะคะ ผู้บริหารจากทาง JM Cosmetics นะคะขึ้นรับดอกไม้นะคะแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ และต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากทางแบรนด์ค่ะ เป็นผู้บริหารเลยนะคะคุณอัก อัครยาบูรณจันยากุลค่ะ ผู้บริหารชามิสนะคะขึ้นมอบดอกไม้ให้กับคุณหมวยค่ะ เรียนเชิญผู้บริหารชามิสด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญอีกสักรอบโอเค เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณนนกุลเป็นคนมอบให้กับคุณหมวยด้วยเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ถือว่าเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของชามิสของเรานั่นเองนะคะ เรียกได้เลยว่าเป็นกันแดดที่น่าสนใจมากทุกท่านค่ะสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะที่ JM Cosmetics ค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตภาพนิ่งนะคะเรียนย้ำว่าจากปกติหลอดละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เอ พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกกันเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยกับชามิสนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือค่ะ ให้กับคุณนนกุลแล้วก็คุณหมวยนะคะ ผู้บริหารจากทาง JM Cosmetics ของเราด้วยขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณนนกุลนั่งรอข้างล่างสักครู่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะทุกท่านค่ะมาถึงช่วงเวลานะคะแล้วก็แบรนด์สุดท้ายของเรากันแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์นี้เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็เราจะมีการแจกของรางวัลด้านบนเวทีด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแบรนด์อะไรไปไม่ได้นะคะนั่นก็คือแบรนด์เคลที่ดอนั่นเองค่ะหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ใช้กันอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีหลากหลาย product หลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มนะคะ ครีมทาตัวครีมทาผิวค่ะ tone up ต่างๆ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็น palette ตาอายแชโดว์อายไลเนอร์มีหมดเลยนะคะ ที่เคลที่ดอนั่นเองค่ะแต่